เกาะนมสาวเนี่ยถ้าเราเชื่อมโยงในตำนานเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับตำนานเขาตามองไล่นะครับที่เป็น นมข้างหนึ่งของนางยมโดยที่มีการฉีกร่างนะครับทีนี้ ในอดีตนะครับที่เกาะนมสาวลูกเนี้ย ยังไม่ได้มีศาลตั้งสมัยก่อนเลยนะครับหลายสิบปีในใกล้เคียง100 ปี นะครับแล้วก็เริ่มมีศาลตั้งประมาณสัก80 ปีที่แล้วนะครับ ด้วยเหตุจากจริงๆแล้วว่าเกาะนมสาวเนี่ยจะเป็น แหล่งที่เรือประมงจะใช้อาศัยหลบ คลื่นลมเวลาแรงเนี่ย เรือจะมาหลบหลังเกาะนี่ครับแล้วก็ทีเนี้ย มันมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย ชาวประมงที่มาจอดเรือหลบเนี่ยเห็นลูกไฟ ผุดขึ้นมาจากพื้นทรายบนเกาะอยู่โคนต้นมะขามที่บนเกาะนะครับที่อยู่ใกล้กับศาลปัจจุบันนี่แหละนะครับ เห็นบ่อยครั้งเข้าเนี่ยเรือประมง ที่เห็นเนี่ยก็ไปอัญเชิญเจ้าแม่อัญเชิญร่างทรงมาจากปากน้ำปานนะครับ ให้มาดูว่าตรงนี้มีอะไรนะฮะ ก็ร่างทรงมาดูเนี่ยเขาบอกว่าที่เนี่ยมีองค์เจ้าแม่นมสาวอยู่ตรงนี้เลยนะครับก็ได้ก็ร่างทรงก็เลยบอกให้ชาวประมงที่พบเห็นเนี่ย ตั้งศาลขึ้นมานะครับเดิมทีเป็นศาลไม้เล็กๆนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการ ปรับปรุงซ่อมแซมจนเป็นศาลองค์ปัจจุบันนะครับ
แล้วในเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับ ศาลเจ้าแม่นมสาวนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับ คนในชุมชนเนี่ยครับ หลังจากที่มีศาลแล้วพวกเนี่ยคนในชุมชนเนี่ย จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเป็นที่สักการะกราบไหว้นะครับแล้วก็จะมา ขอพรนะเอางี้ดีกว่าขอพรนะฮะแล้วก็ เวลาได้ตามที่ขอปุ๊บเนี่ย เขาจะมาแก้บนด้วยการถวายเสื้อชั้นใน นั้นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ย คนพื้นที่ใกล้เคียงหรือต่างถิ่นเนี่ย <coughs> ทราบข้อมูลเนี่ย ก็มากราบไหว้นะครับตามที่คนในพื้นที่ได้กระทำกันนะครับ
ก็ส่วนใหญ่นี่ได้ตามที่ขอ
แล้วก็ ส่วนใหญ่ตามที่ขอพอตามที่ขอจะมาแก้บนเสื้อชั้นในนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติแล้วก็ต่างจังหวัด ก็รู้จักเกาะนมสาวมากขึ้นนะครับณวันนี้นะครับวันนี้ครับ
ในส่วนของสิ่งของที่มาแก้บนกับทางเจ้าแม่เนี่ย ทางนี้มีการจัดการยังไงบ้างมีแนวคิดจะทำยังไง
ปัจจุบันนะครับปัจจุบันณวันนี้นะครับเวลาเสื้อชั้นในมีมากขึ้นเนี่ย ก็คนในพื้นที่บางทีที่เป็นชาวบ้านนะครับ บางทีก็จะลาแล้วนำไปใช้เองนะครับ
อืม
ทีนี้อนาคตนะครับแผนอนาคตในปัจจุบันอนาคตเนี่ยเราเตรียมไว้ว่า ถ้าหากว่ามีการถวายเสื้อชั้นในมากขึ้นมีคนมากราบไหว้มากขึ้นนะครับ แล้วเสื้อชั้นในที่เราที่ถวายเจ้าแม่เนี่ย เราจะนำส่งต่อให้กับ ผู้ยากไร้ เช่น เด็กกำพร้า เช่นศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่งครับเพื่อเป็นการส่งต่อ ทำบุญต่ออีกทีหนึ่งนะครับเหมือนกับเราทำบุญถวายเสื้อชั้นในให้กับเจ้าแม่ เป็นสื่อกลางในการส่งต่อให้กับผู้ยากไร้อีก ที่คนเขาต้องการมากขึ้นตรงนั้นนะครับอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องแนวทางที่จะมีการดำเนินการต่อไปในอนาคต ครับ
โอเค